เมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมาพบกับนางลัดดา พันธ์ศรี อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 175 บ้านคำคอนตา ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินจังหวัดยโสธร สาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย ประสบการณ์ในการทำงานภาคการเกษตรกว่า 30 ปี จากเดิมทำการเกษตรที่เป็นสินค้าเศรษฐกิจ เช่นข้าวและปาล์มน้ำมัน ต่อมาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับเปลี่ยน โดยมีแนวคิดการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาจากวิถีเดิม มาเป็นเกษตรผสมผสาน ให้ความสำคัญกับการปรับปรุงบำรุงดิน การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มมูลค่าของผลผลิตให้สูงขึ้น ทั้งในด้านปริมาณและเพิ่มคุณภาพ ด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ รวมถึงการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สุขภาพของผู้ผลิตและผู้บริโภค มีการรวมกลุ่มเพื่อเชื่อมโยง กลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ในรูปแบบการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ มีการวางแผนการผลิต การรวบรวมผลผลิต การวางแผนการตลาด โดยมีการตกลงการซื้อขายล่วงหน้ากับคู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นท็อปมาร์เก็ต ยโสธรออร์แกนิก ภายใต้ตราสัญลักษณ์สินค้า ยายคำออร์แกนิก นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ มกท IFOAM EU และส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ โดยผ่านบริษัทกรีนเน็ต ตลอดจนการส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผักอินทรีย์ ทำเกษตรผสมผสาน เลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นบ้าน เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ รวมถึงส่งเสริมอาชีพจักสาน ทอเสื่อกก ทอผ้า การแปรรูปสินค้าข้าว สำหรับผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ในการเป็นผู้นำชุมชนและเครือข่ายประกอบด้วย เป็นผู้นำที่สร้างประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก ชุมชนและเครือข่าย ท่านเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นผู้จัดตั้งโรงปุ๋ยอินทรีย์เคมี ภายใต้โครงการ 1 อำเภอ 1 โรงปุ๋ย เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกร สมาชิก ได้ลดต้นทุนการผลิต ส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีใช้เองและจำหน่ายในชุมชน และต่อมาได้ประกาศยกเลิกการผลิตปุ๋ยเคมี และหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โดยเป็นแกนนำในการรวมกลุ่มเกษตรกร ในการทำเกษตรอินทรีย์ ขณะเดียวกันได้เป็นหมอดินอาสาประจำตำบล และขยายเครือข่าย โดยเป็นผู้นำในการบริหารเครือข่ายหมอดินอาสาในระดับตำบล จึงได้จัดตั้งโรงเรียนชาวนาเกษตรกรอินทรีย์ขึ้น ปัจจุบันได้มีการรวมกลุ่มเป็นศูนย์ข้าวชุมชน และจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตข้าวอินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์ สานต่อนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ และจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอทรายมูล นอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลและระดับอำเภอ ซึ่งเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์ของชาติ โดยอาศัยความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการกำหนดความต้องการของพื้นที่ นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ แก้ไขปัญหาต่างๆ ในระดับพื้นที่อย่างใกล้ชิด จริงจัง และต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำของคนในชุมชน ตำบล และอำเภอ ต่อไป เป็นผู้นำที่สร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชนและเครือข่าย ดังกิจกรรม ดังนี้ ร่วมจัดกิจกรรมอบรมสร้างอาชีพให้กับสมาชิกในกลุ่มและประชาชนทั่วไปที่สนใจ ในการสร้างอาชีพและรายได้เสริม กิจกรรมแปรรูปข้าวตังออร์แกนิกที่ผลิตและจำหน่ายโดยลูกหลานยายคำ ร่วมเป็นวิทยากรด้านเกษตรอินทรีย์ และเป็นคณะกรรมการตรวจรับรองมาตรฐานอินทรีย์มกทไอฟมให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยโสธร เป็นผู้แทนเกษตรกรในการสร้างเครือข่ายโครงการร่วมลงขันร่วมกันไปทำนา ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร เป็นผู้รวบรวมผลผลิตข้าวอินทรีย์ และเชิญชวนให้ผู้บริโภคหันมาบริโภคข้าวอินทรีย์ในรูปแบบหุ้นส่วนทำนา ร่วมเป็นวิทยากรในหลักสูตรต่างๆ เช่น หลักสูตรการส่งเสริมการรวมกลุ่มและการสร้างเครือข่ายในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดยโสธร หลักสูตรการส่งเสริมการรวมกลุ่มและการผลิตรวบรวมจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวในรูปแบบของศูนย์ข้าวชุมชนอำเภอทรายมูล และหลักสูตรการรวมกลุ่มและการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์ เป็นผู้แทนรวบรวมผลผลิตข้าวเพื่อจำหน่ายให้กับบริษัทบ้านต้นข้าวออร์แกนิกฟาร์มและบริษัทท็อปมาร์เก็ต โดยมีเฟซบุ๊กชื่อยายคำออร์แกนิก ผู้นำในการขับเคลื่อนในการประกาศรวมพลเกษตรกรอินทรีย์ เพื่อขับเคลื่อนพื้นที่สู่ตำบลปลอดสารพิษ และลงนามปฏิญญาการหยุดยั้งการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร ร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายวิวัฒน์ สัญญกำธร เป็นผู้นำที่สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมของชุมชนและเครือข่าย ที่สอดคล้องกับศักยภาพและความต้องการของสมาชิก เช่น กิจกรรมเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรสัญจร กิจกรรมดำนาวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ ในโอกาสเฉลิมฉลองสะออน 50 ปีศรียโสธร กิจกรรมรณรงค์ปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน กิจกรรมลงแขกดำนาเกษตรกรและโรงเรียนในพื้นที่ เพื่อสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน และยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบดั้งเดิม นางลัดดา พันธ์ศรี ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติที่สร้างความภูมิใจ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนา ประจำปี 2562 รางวัลชนะเลิศการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับภาค ประจำปี 2562 และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับประเทศในปีเดียวกัน รางวัลอสมดีเด่นระดับเขตที่ 10 สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2563 รางวัลเชิดชูเกียรติภูมิปัญญาไทย คนดีศรียโสธร สาขาการส่งเสริมองค์กรชุมชนเข้มแข็งประจำปี 2563 รางวัลชนะเลิศการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2563 รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำปี 2565 และรางวัลอสมดีเด่นระดับเขตที่ 10 สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2565 ค่ะ ขอบคุณค่ะ